วันนี้เตรียมอุปกรณ์มาครบหรือไม่
โอ้โห
ใครไม่ครบก็จะ เป็นไง
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำเลยไม่ได้สนุกแต่วันนี้ทุกกลุ่ม
ต้องการ
เตรียมมาเลย
ไอ้ไอ้ก้อนขอยืมเชือก
ปิดจมูกไว้ปิดจมูกปิดจมูกไว้ผ้าปิดจมูกไว้ก่อน
เชือกด้วยได้ปะ
ให้นักเรียน
ไอ้ก้อน
นักเรียนคงได้ไปศึกษาไปงานแล้วเนาะวิธีการทำทำแบบไหน ดูรูปแบบได้แล้ว นะให้นักเรียนสร้างตามจินตนาการของตนเองเลยตามกระบวนการกลุ่มเองเลยว่า จะทำสิ่งประดิษฐ์ ร่มชูชีพอย่างไร เชิญเลยครับทำเลยครับ อ่าครูไม่จำกัดความคิดของหนูนะ หนูจะออกแบบยังไงจะใช้วัสดุใดทำไปก่อนครับวันนี้
กูแล้วมันจะลอยเหรอ
อ่านี่ไง ต้องคิดแล้วล่ะหนึ่ง เราจะหนีแรงโน้มถ่วงของโลกได้อย่างไร อ่าจะหนีแรงโน้มถ่วงของโลกได้อย่างไรลูก
ไม่ไม่ใช่
อ่าลองออกแบบเลยนะครับออกแบบเลยครับ ออกแบบเลยตามใจชอบของหนู
มันต้องเจาะรู
รอบที่หนึ่งครูยังไม่กำหนดอะไรที่เป็นตัวแปรควบคุมทั้งสิ้น ตามความคิดของหนูเลยว่าจะออกแบบสิ่งประดิษฐ์ นะครับออกแบบสิ่งประดิษฐ์นี้อย่างไร โดย โดย เมื่อปล่อยวัตถุแล้ววัตถุจะต้องเคลื่อนที่ นะครับช้าที่สุด ใครมาถึงพื้นช้าที่สุดกลุ่มไหนมาถึงพื้นช้าที่สุดกลุ่มนั้นบวกไปยี่สิบคะแนนครับ อ่าดังนั้นนักเรียนคิดเลยปัจจัยใดบ้างที่มีผลต่อการโดดร่ม ปัจจัยใดบ้าง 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 ปัจจัยใดบ้างมีผลต่อ ให้นักเรียนคิดนะครับปัจจัยใดบ้างมีผลต่อการ เคลื่อนที่ของวัตถุหรือ ช่วยให้วัตถุตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำได้ช้าที่สุด คิดว่าอะไร
มันถ่วงได้ด้วยเหรอ
หนูคิดว่าปัจจัยใดอ่ะโอ้กลุ่มนี้เป็นไงเนี่ยลูก ทำไมอ่ะหนูหนูคิดว่าไงแบบปัจจัยไหนที่จะมีผลต่อวัตถุที่ตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำให้ช้าที่สุด
เพราะมันความใหญ่
ฮะ
ความใหญ่
ความใหญ่ของของอะไร
ของ
ของตุ๊กตา ของอะไร ของอะไร
ของแรงของถุง
ของถุงถุงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถุงนี้ใช่ไหมลูก ถ้าขนาดใหญ่ เมื่อกระโดดลงมาแล้วจะเคลื่อนที่ได้ช้าหรือเร็วกว่าขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่ ช้าอ่าช้าแสดงว่ามันค่อยๆเคลื่อนที่ลง ใช่ไหมอ่าในขณะเดียวกันแรงโน้มถ่วงของโลกก็เป็นไง ดึงไหม ดึงวัตถุไหม ดึง อ่าลองดูนะดูนะกลุ่มนี้ อ่ากลุ่มนี้ กลุ่มนี้คิดว่าปัจจัยใดมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ช้า ได้ไหม ได้ได้ยังไงปัจจัยใด นักเรียนคิดว่า ร่มชูชีพใหญ่ขนาดของร่มใหญ่ กับขนาดของร่มเล็กก่อน ขนาดของร่มชูชีพขนาดใหญ่กับขนาดเล็กมีผลไหม
มีครับ
มียังไง น้องกรณ์คิดว่ามียังไง ขนาดใหญ่
ขนาดใหญ่จะลงช้ากว่าขนาดเล็กครับ
อืมเยี่ยมมากเลยอ่ะตบมือให้กรณ์หน่อยครับ อืมอ่าลองดูนะไม่รู้เหมือนกันว่าคำพูดของกรจะถูกไหมสมมุติฐานจะถูกหรือเปล่ากลุ่มนี้ล่ะ กลุ่มนี้ล่ะเป็นไง รูปแบบของวัสดุ กลุ่มนี้เป็นไง อ้าว น้องปื้มปิดจมูกก่อน น้องปื้มคิดมีกลุ่มเดียวที่นำผ้ามาอ่า ระหว่างผ้ากับพลาสติก คิดว่าวัตถุ ใดจะต้าน คือพูดง่ายๆอ่ะวัตถุใดอยู่ในอากาศได้นาน อืม พลาสติก เหรออ่าดูคิดก่อนนะคิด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  ผ้าของหนูมันมีรอยรอยคือมีช่องว่างของอากาศไหม ไม่มีเลยเหรออ่าลองดูลองดู คิดเองคิดเองไม่ถูกไม่ผิดละนะงานนี้นะคิดได้หมด ถูกผิดครูไม่ว่าครับถูกผิดไม่ว่าขอให้ใช้กระบวนการคิด โอ้โห
ใหญ่มาก
เออนักกระโดด อ้าวเพื่อนๆดูครับนักกระโดดร่มครับคือเจ้าตัวอะไรลูก
ตัวเงินตัวทอง
เจ้าตัวอะไร
ก็อดซิลล่า
ตัว
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์โอ้โหชื่อให้มันดูหรูหน่อยอ้าว อ้าวดูดู
โอ้อันนี้ อะไรไง เอายิ้มหน่อยนะ พอแล้ว นี่น้องเจ๊เลยค่ะ อย่าหาวางผิดแล้ว เร็ว
ลองดูลองดู
ตัดไปครึ่งหนึ่งตรงนี้
เธอต้องลองดูลองจับดูที่อ่ะแล้วเชือกมันพันกันทำไมทำไงจะไม่ให้มันพันกัน ต้องผูกรวมปมไว้ก่อนลูกให้มันมีขนาดเท่ากันเนี่ย
ทำให้มันเท่ากัน
เนี่ยมุมสี่มุมเนี่ย
ใช้ดินน้ำมันปั้นเป็นคนได้ไหมอ่ะ
เท่ากันเนี่ย เนี่ยเห็นไหม มุมสี่มุมเท่ากันนะเนี่ยเนี่ยตรงนี้เธอ
ไอ้ตัง
ถอดไว้เลยเนี่ยถอดปมไว้
ไม่ต้องแยก น้ำมันเป็นคนมา
ไปว่า
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง แม่กระดินน้ำมัน เออ มาดูกันดีกว่า เอาไปหาดินน้ำมันใช้อันนี้ใช่ไหม
อ่ะลองดูดิ ลองดูสิได้ไหม
ถ้าขอนี้นะ ได้เวลาใช้ ไอ้เพราะอะไรนะ
นี่ทำไมใช้ดินน้ำมันอ่ะ
ก็ ขอให้ใช้ได้
เหรอเพื่ออะไรอ่ะ ดินน้ำมันยิ่งยิ่ง
นี่ไงของมึงอ่ะ
ยิ่งน้ำหนักมากอ่ะนักเรียนลองคิดอีกว่าถ้าน้ำหนักของวัตถุที่กระโดดมาก
กูวันนี้ได้ป่ะ
มันจะตกถึงถึงพื้นเนี่ยเป็นไง
เร็ว
เร็วหรือช้า
เร็ว
เร็ว บางคนอาจจะตอบว่าช้าอ้าวก็ได้เร็วก็ได้อ้าวยังไม่รู้
ยกเว้นความแก่
เออเรายังไม่ไม่ได้กำหนดตัวแปรไง วันนี้ให้
เราทำให้มันเท่ากัน
ให้เล่นไปก่อน
หนึ่ง รับไปอันหนึ่งดีกว่าไหม แอปมันจริง
เสร็จยังโลกเออ
เพิ่มเพิ่มจับตรงนี้มันเป็นลูก ร่างกายตัวเองใช้ดินน้ำมัน เธอจับตรงนี้นะใช้ดินน้ำมันเอามามาถูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราต้องใช้ดินน้ำมันมันเล็กเกิน โคตรใหญ่ กูเอาดินน้ำมันไอ้ตามเอาดินน้ำมันแค่นั้นแหละพอแล้ว
เอาตัวนี้ก็ได้ลูกอ่ะลองสิ
รอรอรอ
จับสิจับ
อันนี้นะโบนะ ไม่เคย ไม่ต้อง
ไม่รู้ตอนนี้ให้คิดเอง ทุกอย่างให้คิดเองเราอาจจะได้เปรียบก็ได้กลุ่มเราอ่ะ
ก็อยาก
เห็นป่ะ
เร็ว
เห็นป่ะเนี่ย อ่ะเอาปลูกสิตัวเองเอาอุตส่าห์เอานักกระโดดร่มมา ลองไปเทปก่อนสิอ่ะ
กูหนูขอเทปก่อนได้ไหม
นี่ไงเทปอยู่ เอาถือ
คุณรู้ว่าบางคนขอคุณน้องมาดังตุ๊กตาข้าก็ต้องเล่นเหมือนกันนะ
เนี่ยผูกโบด้วยโอ้โหอ่ะ ลองไปเทสดูสิ
เฮ้ยไม่มีจ่าดิไม่ตำรวจ เอ๊ะขนมเนี่ย
เฮ้ย เริ่ม เริ่มเลยครับ
เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสอง
เริ่มไป ทีละคนแล้วครับทีละคน น้ำหมออย่าปีน เยี่ยมครับ กูไม่ได้ขยำกูเก็
สองมือมาแล้วไอ้ปื้มเล็กมันก็รวบ
ลงถุงเปล่า คนเต่าเลย ไปแล้ว ลองดิครับน้อง
ช่วยกันดูหน่อยนะครับ
อ่าไป
ว่ามันจะลงแต่
ไปแล้วครับน้อง อะไรยัง
โอ
ร่มชูชีพข้องผมมันจะลอยได้ไหมครับให้เพื่อนๆของผมช่วยสังเกตด้วยนะครับ
นิ่มมากเลย อ่าเพื่อนๆสังเกตสังเกตดู อ่าลองปล่อยออกไปไกลๆลูก ไป อ่าหนึ่งลำเยี่ยมครับน้องกรณ์เป็นไงลูกเห็นแล้วเป็นไงมันมีประโยชน์ไหมร่มชูชีพ
มีประโยชน์ครับ
เอาไปทำอะไรได้
เอาไปทำเวลาเราอยู่บนเครื่องบินแล้วเวลาเรา
อืม
แบบเวลาเครื่องบินมันจะตกเราก็ใช้ร่มชูชีพทำให้มันลอยได้ครับ
อืมถ้าไม่ถ้าเราโดดแบบไม่มีร่มชูชีพเลยได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เป็นไงถ้าไม่ถ้าไม่มีร่มชูชีพเราโดดลงมาเลย
แล้วก็ตายเลยครับ
โอเคอยากเป็นนักบินอวกาศไหม
ไม่อยากเป็นครับ
ไม่อยากเป็น <laughs> อยากเป็นนักโดดร่มไหม
ไม่อยากเป็น
ไม่อยากเป็นโอ้โหแรงบันดาลใจ
เอาร่มชูชีพมาให้เลยครับคุณน้องก่อน
โอ้โหขอบใจนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายจอมพลศรีรัตน์มา ชื่อเล่นชื่อว่า
เฮ้ย
สิ่งประดิษฐ์ตัวนี้ ชื่อร่มชูชีพครับ
เป็นยังไงร่มชูชีพของหนู
ร่มชูชีพของหนู
เป็นไง มันมันจะทำงานยังไง มันมีข้อดีข้อเสียยังไงหรือมันมีหลักการทำงานยังไง
การทำงานลม
ลมอ่าลมเป็นไง
ยังไม่รู้สึกตัวเลย
ลมเป็นไงลูกอากาศมันจะเป็นยังไง ถ้ากระโดดเลยแล้วก็ไม่มีตัวร่มเป็นยังไง
มันจะดิ่งลงเร็ว
ดิ่งลงเร็วอ่าได้ประเด็นแล้วนะแต่ถ้ามีร่มเป็นยังไง
มันจะลงช้าครับ
อ่ามันจะลงช้า นั่นแสดงว่าร่ม มันช่วยอะไร
ร่มช่วย
ช่วยอะไรลูกช่วยให้เป็นไง
ดิ่งลงจากพื้นได้ช้า
อ๋อดิ่งลงจากพื้นได้ช้าอ่าได้แต่คนคนละ อ่าโอเคนะครับแต่ละคนก็จะมีความคิดที่แตกต่างกันอ่ะคนต่อไปครับ
ชื่อเด็กชายปริยากรศรีนนท์ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอร่มชูชีพครับ ร่มที่ชูชีพที่ผมใช้ครับใช้ทำจากถุงพลาสติกและเชือกฟาง
อืม
ร่มตัวที่ผมใช้เป็น อเมริกันนะครับ อเมริกา
กัปตันกัปตันอเมริกันอ่ะเพื่อนๆฟังด้วย
กัปตันอเมริกาครับลองผมพบว่าต้อง กัปตันอเมริกามันทำให้ร่มชูชีพของผมมันมันดิ่งลง แล้วแรงอากาศของโลกมันทำให้ร่มชูชีพมันดันขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าร่มชูชีพของผมมันใหญ่มันจะทำให้ร่มชูชีพของผมมันจะลอย ลอยดิ่งลงช้าครับ
อ๋อแสดงว่าถ้าขนาดใหญ่จะตกถึงพื้นเป็นไงลูก
ช้าครับ
ช้าครับเออแล้วแรงแล้วแรงที่ลงข้างล่างหนูรู้ไหมว่าแรงอะไรแรงที่ดึงลงข้างล่างอะ แรงอะไร เรียกว่าแรงอะไรรู้ไหมครับ
แรงโน้มถ่วงครับ
แรงโน้ม
ถ่วง
ถ่วงของ
โลก
โลกเออมีเพื่อนกระซิบนะครับงานนี้อ่าไม่เป็นไรนะแรงโน้มถ่วงของโลกก็เป็นไง ดึงลงข้างล่างใช่ไหมลูกและจะมีแรงหนึ่งที่หนูบอกว่ามันดันน่ะ แรงนั้นคือแรงต้านอากาศใช่ไหม
ครับ
เออแรงต้านอากาศอ่าโอเคเยี่ยมมากครับ
ตาก่อนละควายจับมือ
เรียนวิทย์ คิดสนุก กับครู สุวิทย์ เรียนวิทย์คิดสนุกกับครูสุวิทย์ คิดวิทย์
เยี่ยมมากครับ